ทุกคนนี่คือแก้วน้ำที่ทำให้ผมประหยัดเงินไปได้ปีหนึ่งประมาณ 1,800 กว่าบาท แล้วที่มันทำให้ผมประหยัดเงินได้ปีละ 1,800 กว่าบาทก็เพราะแท่งตัวนี้ครับ แท่งตัวนี้มันจะใช้แทนน้ำแข็งได้เลย ปกติผมจะสั่งน้ำแข็งวันหนึ่งประมาณ 10 บาทใช่ไหม แล้วก็แบ่งกิน 2 วัน ตกวันละ 5 บาท 365 วันก็ตีไปประมาณ 1,825 บาท คือตัวเนี้ยช่วยประหยัดตังค์ไปได้เยอะมากๆ ซึ่งข้างในตัวเนี้ยมันจะเป็นของเหลวนะครับ แต่ว่าทุกคนไม่ต้องกลัวนะ เพราะตัวเนี้ยเห็นปะคือเขาทำเป็นแบบไม่ได้มีรอยต่อนะครับ เหมือนเขาทำเป็นเหล็กชิ้นเดียวกันเลยนะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่ามันจะรั่วซึมนอกจากว่าเราจะทำตกนะ แล้วถ้าเกิดคิดว่ามันจะเกะกะ ตัวเนี้ยพอใส่เข้าไปปุ๊บ มันจะเป็นแม่เหล็กดูดครับ ตัวเนี้ยเห็นปะเทลงมาก็ยังไม่ลงมาเลย คือมันดูดแน่นมาก แล้วเวลาเรายกดื่มอย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องกลัวมันจะชนหน้าเลย แค่เนี้ยผมก็ประหยัดตังค์ไปได้ปีละ 1,800 กว่าบาท และตัวเนี้ยมีประกัน 2 ปี เท่ากับมันจะช่วยผมประหยัดตังค์ไปได้ 3,650 บาทแน่ๆ แล้วข้อดีที่ผมชอบมากเลยก็คือเราไม่ต้องรีบกินน้ำให้หมดเพราะกลัวมันเสียรสชาติ เพราะว่าตัวเนี้ยมันไม่มีวันละลาย แล้วแก้วตัวเนี้ยมันเก็บความเย็นได้ 24 ชั่วโมง แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากเก็บความร้อนเนี่ยเก็บได้ 5 ชั่วโมงนะ ใครที่ต้องซื้อน้ำแข็งกินทุกวันแบบผมเนี่ย ผมแนะนำเจ้าแก้วตัวนี้นะครับ ประหยัดไปได้เยอะมาก ใครสนใจเดี๋ยวผมทิ้งพิกัดไว้ให้นะ จิ้มดูได้เลย